ก่อนจะไปดูตัวอย่างซีซั่น2ผมขอท้าวความซีซั่นแรกย่อๆให้ทุกคนฟังก่อนนะครับ เพื่อทวนความจำกันหน่อย
กู้เงินจากเราไป 25 ล้านบาท ซึ่งต้องชำระเป็น 200%ของราคากู้ครับ ผมหวังว่าทางคุณจะชำระหนี้ได้ทันเวลานะครับ
หลังจากจบซีซั่นแรกวินเดียเกมก็จัดการใช้หนี้ของตัวเองหมดแล้ว
เรามีทางรอดแล้ววะ
จากการเข้าไปหาซิแตกกับวัดพวงมาลาแล้วก็ได้หลุดพ้นจากคดีฟอกเงิน ซึ่งคนที่ช่วยก็คือสจเอซึ่งตอนจบซีซั่นแรกเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีมือวางอยู่บนโต๊ะอาหารด้วย ซึ่งนั่นมันก็คือมือของนัทซึ่งวินเดียเกมเนี่ยก็โดนสจเอบีบบังคับให้มาบริหารวัดประจำจังหวัดโดยแบบไม่มีทางเลือก ถ้าพวกเขาปฏิเสธก็เหมือนการปฏิเสธการมีชีวิตอยู่ ซึ่งผมเดาๆเอาว่าถ้าพวกเขาไม่ทำก็น่าจะเป็นแบบนั้นแหละ แล้วเราก็มารู้ว่าพระเอกชัยเนี่ยรู้เห็นเป็นใจกันทุกอย่าง ส่วนพระนนท์ก็ได้ออกจากวัดไปหลังจากที่รู้ว่าโดนหลอกใช้ และก็หลงมักอีเดียนำ <laughs> ส่วนเดียก็เก็บข้าวของรอเตรียมไปต่างประเทศ แล้วเกมเนี่ยเขาก็ได้กลับมาที่บ้าน ที่บ้านของเขาก็ผิดหวังในตัวเขา แล้วก็ถูกครอบครัวประณาม แล้วก็วิน ถ้าวินอยากรู้เรื่องของพ่อเขาที่หายตัวไป ก็คงต้องเป็นสายให้พี่ตำรวจที่ต้องแอบแฝงในธุรกิจมืดของสจเอ
และนี่ก็คือเรื่องราวคร่าวๆของซีซั่นแรกนะครับ
ถ้าใครฟังจบผมก็ขอคนละไลค์คนละซับนะครับ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ